ก็ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้เลยนะ เห็นปะสลิมเม็ดส้มอ่ะ คือผมจะบอกว่าตอนนี้ผมแบบกดเจอสลิมเม็ดส้มนะ แล้วคืออัดแทบไม่ทันอ่ะ กดอัดแทบไม่ทันเลย ผมแบบต้องรีบออกเกมไปเอาเครื่องอัดมาเลยอ่ะ แบบ รีบจริงๆนะ อันนี้ก็เลยแบบไปดูย้อนหลังอีกที แต่ยังโชคดีที่อัดทันอยู่ ก็ สุดยอดไปเลย <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว สุดยอดมาก ก็ขอแนะนำตัวก่อน ผมชื่อเต้ครับ ผม stream อยู่ที่ช่องเต้ดิว่า rov เดี๋ยวแปะให้นะ
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
แล้วก็ ตอนเนี้ยทีมผม offlane เป็นเอมิลี่ใช่ไหม ผมควรจะฟาร์มจบเลน offlane เนาะ แต่ว่าผมมาเลือกที่จะฟาร์มจบ เลน carry เพราะว่าผมเห็นเขาเป็นสลิมเป็นส้มเนี่ย ผมก็เลยอยากไปฟาร์มจบเลนเขานะ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ทีมนู้นกับทีมเราเนี่ยใส่กันยับพอสมควรอยู่นะครับ แบบเพื่อนเราก็ใส่ทีมเราก็ใส่ ผมเข้าไป ลำไอตัวหลังอยู่ครับ ก็ได้มาหนึ่งตัวนะ ตรงนี้ก็ลำต่อ แต่เพื่อนน่าจะเพื่อนตายครับ ผมต้องถอยออกมาก่อนนะ โอเค ตรงนี้เคนมารับให้สวยนะครับ ไอเราก็กลับไปฟาร์มต่อเลยครับ เอาจริงผมควรไปจบเลนเอมิลี่แล้วเนี่ย เพราะเอมิลี่มันตัวต้นเกมครับ ตรงนี้ แล้วดูในแผนที่สิ ทีมนู้นคุมกลางแม่น้ำกันสุดๆอ่ะ โอ้โห เฮ้ยผมพันดิตรัดมังกรได้นะครับ ตัวนี้สวยไป เอาโอ้โห ลิงติดคีด้วย โชคร้าย แต่ว่าผมแบบ พลาดนะ ไม่ควรเข้าไปเล่น อันเตะไม่โดนเฉยเลย เดี๋ยวตรงนี้ย้อนดูก่อนนะครับ คือทุกคนเห็นในแผนที่ไหมศัตรูมันเยอะมากเลยแล้วดูเคนนะ เดี๋ยวทุกคนกลับไปดูได้นะครับ ดูเคน เคนเข้าไปเล่นเฉยเลยครับ คือตัวเองก็ล่องหนอยู่ สามารถเดินหนีออกมาได้ใช่ไหมเมื่อกี้ ตรงนี้เคนพลาดนะครับ ผมก็ไม่ได้ดูอะไร และเลือกเคนมา roam แบบนี้ต้องล้วงให้ทีมด้วย ก็รอดูกันไปว่าจะรอดไหมตอนเนี้ย ตรงนี้ mage ทีมเราก็เก็บ mage ทีมมันไปได้ ส่วนลิงทีมนู้นก็เกิดแล้วนะครับ ตอนนี้เพราะว่าลิงทีมนู้นก็เก็บ carry เราไปได้อีก ถือว่าไม่คุ้มเลยนะครับ ไม่ควรเล่นต่อเมื่อกี้ ผมทำให้ทีมแพ้หมดเลยตรงเมื่อกี้ ไฟเมื่อกี้พลาดไป1ช็อตนะครับ งั้นเดี๋ยวมาดูการแก้เกมเลยละกัน ตรงนี้ offlane ไปอยู่เลนกลางมานะครับ เราเลยดักได้นะ น่าจะได้หมดเลยนะผมว่าโอเคได้หนึ่ง เฮ้ย ผมจะตาย ไม่ได้แล้วโดนปิด โอ้โห ไม่รอดนะครับ แล้วเมื่อกี้โกวาเลียสพลาดด้วย โกวาเลียสไปตายตรงกลางอ่ะ แล้วคุณดูช็อตนี้ครับ เคนเข้าไปลาดได้ โอ้โห ตรงนี้แบบ
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ก็เลนบนเราเหมือนสู้ไม่ไหวนะครับ ผมเลยมาดักเอาออฟเขาบ่อยๆนะครับ ตรงนี้ ก็ลำไปนะ นี่เขาเคลื่อนไหว2รอบนะครับ ยีน่าก็จะมีการเคลื่อนไหว2รอบ ตรงนี้ลิงพลาดนะครับ ลิงแบบก็น่าจะรู้ตัวนะ ถ้าเป็น main ลิงเขาก็จะรู้กัน ไม่ต้อง main ลิงหรอก แค่เล่นบ่อยๆก็จะรู้นะว่าล้วงฟอเรนไม่เข้าหรอก นี่ขนาดผมยังไม่มีรองเท้าเกาะนะเนี่ย อันนี้ก็ได้ฟรีไปนะ เลนล่างแพ้ เอ้ย เลนบนแพ้ เลนล่างก็เล่นแทน สูตรพื้นฐานของการเล่นป่าเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้ตัววอเลนห้าวแดกตีนไปหน่อยนะ ผมเลยมาช่วยครับ ดูเหมือนเมจเราจะแบบชอบเดินแหลมนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราไหวรอบเนี้ยฟรีทีมมาเติมครับ โอเค ได้หมดตรงเนี้ย คือเกมกลับมาฝั่งเราแล้วครับ แบบกลับมานำจัดๆอะตรงเนี้ย เลนล่างเราก็ได้นะ และทุกคนดู roam ในแผนที่ครับ roam ไปเดินตรงนั้นอะ roam เคนอะ ไปเดินเลนบนอะ ไปเคลียร์ creep สูงๆคนเดียวอะ ตัวก็บางครับ และโดนลิงล้วงตายเลยนะครับ บอกเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เอมิลี่ทีมเราเก็บทางด้านของคาเฟนี่มาได้นะครับ ถือว่าแบบแลกกันไปนะ แต่คุ้มกว่า ฝั่งเราคุ้มกว่า ตรงนี้ผมก็มาดักเอาตัวหลังนะครับ นี่ก็ไล่มาชิวๆนะครับ แล้วก็ได้ป้อมบนมาป้อมหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเห็นแอมเมลี่ เอ้ย พูดผิด ผมเห็นคาเฟนี่มาเคลียร์บนนะ ผมเลยพยายามจะดักเอา แต่ว่าอาดูอินมาเห็นผมก่อนไง โห แล้วตรงนี้ลำไปไกลเกิน เนี่ย โอ้โห ไม่ไหวนะ เฮ้ย เลนกลาง เนี่ยครับ แพ้เลย แพ้เลย โดนยับ บอกเลย โอเค ผมพยายามหาแก้อยู่นะ ก็มาลำ มากิงก้า แต่อันติไม่โดนนะ ก็พอลำมาได้อยู่ แล้วยังไงต่อครับ โอ้โห โดนปิด อันนี้ก็เป็นศึกแย่งบัฟฟ้านะครับ โอ้โห ทีมผมปะทะทีมเขา ของเขานำนะ สู้ไม่ได้ เฮ้ย สลิมไม่ส้ม ไม่ส้ม ไม่ส้ม เกือบโดนฆ่านะไม่ส้ม ลิงมันแรง โอเค ตรงนี้ผมกับสลิมดักนะ ดักเอาแท้งมัน แต่ผมถอยไม่ได้นะยะ ตัวสโลนะ เลยต้องเข้า ซึ่งมันสู้ไม่ได้อยู่แล้วตรงเนี้ย ผมตายเลย อุ้ย เอมิลี่ โอ้โห ล้วงยังสวย ทุกคนดูสกอร์เคนดีๆนะครับ เคนนี่เล่น roam นะครับ เคนเนี่ย โอ้โห สกอร์ตัวล้วงกูตายไปเท่าไหร่ละ เพื่อนนี่ถึงกับพิมพ์เลย roam มึงเลิกตายได้ยัง <laughs> ตรงนี้สลิมปลาหอกโดนอดูอินสวยนะครับ เพื่อนก็เลยเข้ามาซ้อนแล้วก็ฆ่าไปได้ เม็ดส้มเต็งๆ <laughs> ปลาดัก เอ้ยไม่ใช่ แครี่ดักแทงเฉย แล้วเคนผมมันไปตายอีกแล้ว ถ้าดูในแผนที่นะ ช็อตเมื่อกี้คือเคนเดินขึ้นไปเฉยเลย เพื่อนเขาเลิกเล่นกันแล้วนะ แต่เคนยังเดินขึ้นไป fight ต่อนะ ในแผนที่ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตรงนี้ผมขึ้นมาข้างบนนะ เผื่อจะมาดักคนเดินกลับ แต่ว่าเหมือนเพื่อนจะมี fight กันตรงนั้น และศัตรูอยู่ตรงนั้นหมดเลย แล้วเคนผมมันตายอีกแล้วอ่ะ นี่ผมมาช่วยเพื่อนนะครับ เราก็มารับนะ ไม่ต้องหาบวกขนาดนั้น เกมตามอยู่ เดี๋ยวตรงนี้ผมต้องแกล้งบ้าแล้วนะ คือเดี๋ยวมันจะแพ้เอา แกล้งบ้า บ้าจริง บ้าจริง ตรงนี้เอมิลี่ผมไปดักฆ่าสวยเลยนะครับ ดักอีกแล้ว ส่วนเคนผมตายอีกแล้ว เคนผมปะโถ และนี่คือความพ่ายแพ้ของพวกเรา โอเคครับ ก็ <laughs> เป็นไงกันบ้างเอ่ย ผมแบบอุตส่าห์ได้เจอเม็ดส้มนะ แต่แพ้เฉยเลย โอ้ น่าจะชนะชิวนะตาเนี่ย ตัวละครก็ไม่ได้แพ้ขนาดนั้น เพื่อนน่าจะตั้งใจล้วงหน่อย ถ้าล้วงให้ชนะแล้วนะครับ ก็เกมนี้เป็นเกมที่ผมเนี่ยขึ้นดาวที่เท่าไหร่นะ จำไม่ได้ อุ้ยสกอร์ผมก็ใช้ได้อยู่นะ ไม่ได้แย่ ดาวที่ 17 นั่นเองนะครับ โอ้โห เอมิลี่ได้ MVP นะ ตรงนี้ก็แบกไปนะ เนี่ย ตอนนี้ไม่มีตัวยืนเล่นยากมาก ก็ เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมสตรีม ทางช่องนี้เลย อย่าลืมไปดูด้วยล่ะ สวัสดีครับ